ก็ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็พบกับผมอีกแล้ว นะครับผมโกเทค นะครับวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิค นะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน นะครับเป็นเทคนิค กำจัดเพลี้ย นะครับกำจัดมดนะครับ มดนี่เป็นพาหะที่จะนำเพลี้ยนะครับขึ้นไปในต้นไม้ต้น ผักของเรา นะครับวันนี้ผมก็มาบอกเทคนิคมาบอกวิธีการกำจัดเพลี้ยด้วยวิธีการใช้ยางมะละกอ นะครับทุกคนครับ ก่อนไปชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับกดฟรีครับทุกคนครับกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับวันนี้นะครับก็จะมี <coughs> น้ำส้ม สายชู นะครับน้ำส้มสายชูนะครับเราไม่ได้ใช้หมดทั้งขวดนะครับ เราใช้เพียงแค่นิดเดียวแต่พอดีผมหาซื้อขวดเล็กไม่มีนะครับน้ำส้มสายชู นะครับแล้วก็ เป็น น้ำ เปล่านะครับน้ำเปล่าแล้วก็กระบอกฟอกกี้นะครับกระบอกฟอกกี้เราเติมน้ำไปประมาณ 1,500 มิลลิลิตรหรือ1ลิตรครึ่งนะครับคุณผู้ชม1ลิตรครึ่ง นะครับก็ แก้วนี้ผมเตรียมมาไว้ ไปกรีด น้ำยางของ ลูกมะละกอนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู ไปกรีดยางมะละกอนะครับแล้วค่อยมาเอาส่วนผสมนะครับมาเอามาผสมกัน นะครับ วิธีนี้นะครับคุณผู้ชมครับวิธีนี้ก็สามารถไล่ได้ทั้ง มดทั้งแมลง นะครับทั้งมดแล้วก็แมลงแล้วก็กำจัดเพลี้ยนะครับเป็นเพลี้ยแป้งที่มา เกาะตาม ต้นไม้ของเราตามต้นพืชของเรา นะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมนะ เราก็กรีดเลยนะครับ แล้วก็กรีดเอาแต่น้ำ นะอันนี้เราก็กรีดนะครับ กรีดเยอะๆเลยนะครับกรีด เสร็จแล้วก็ นี่ ลองเอาน้ำมันนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีน้ำเราก็ตักเอาเลย นะ กะเอานะครับกะให้ มันเต็มนะครับ กะให้มันได้สักครึ่งช้อนโต๊ะก็ โอเคนะครับ สักครึ่งช้อนโต๊ะ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บยางมะละกอกันก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนครับผมก็ได้ ยางมะละกอมาแล้วนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจริงๆได้ยางไม่ถึง1ช้อนนะครับ ได้ยางมาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับผมก็มาละลายกับน้ำผสมกับน้ำนะครับก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วผมก็จะเทใส่นะครับ ในฟอกกี้ นะก็จะใส่ในฟอกกี้ไปเลยเสร็จแล้วก็จะใช้ น้ำส้ม สายชูนะครับน้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่ไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วผมลืมบอกนะครับว่าจะต้องใช้ น้ำยาล้างจานนะครับใช้น้ำยาล้างจานเพราะว่า ตัวน้ำยาล้างจานนะครับจะไปทำปฏิกิริยากับตัว พวกยางมะละกอพวกน้ำส้มสายชูนะครับทำหน้าที่เป็นสารเกาะใบนะครับ ตัว น้ำยาล้างจานชนิดใดยี่ห้อใดก็ได้นะครับก็ใส่ไปสักครึ่งช้อน บีบใส่ไปเลย โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับได้ประมาณนี้แล้วเราก็ปิดฝาฟอกกี้ นะครับปิดฝาฟอกกี้ หมุนให้แน่นนะครับ เขย่าสักหน่อยนึง นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปฉีดได้เลยนะครับไม่ต้องหมักไว้นะครับไม่ต้องหมักไว้นะครับคุณผู้ชมครับ สูตรนี้ นะครับผมก็ได้ไปศึกษานะครับใน YouTube หลายๆช่องที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปศึกษามาแล้วก็ได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับก็เป็นการ ไล่เพลี้ยไล่แมลงนะครับไล่เพลี้ยไล่แมลงด้วย ยางมะละกอ นะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูชนิดใดยี่ห้อใดก็ได้ นะครับชนิดใดยี่ห้อใดก็ได้เราเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้เอามาใส่ในฟอกกี้นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับเป็นน้ำยาล้างจานชนิดใดก็ได้นะครับทำหน้าที่เป็นสารเกาะใบ นะครับทำหน้าที่เป็นสารเกาะใบนะก็เดี๋ยวเราจะไปฉีดกันเลยนะครับเอา ส่วนผสมทั้งหมดนะครับอยู่ในฟอกกี้นี้แล้วเราก็จะปั๊มแล้วก็จะไปฉีดกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะไปฉีดกันนะครับ เราสามารถฉีดได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถฉีดได้เลยเราไม่ต้องไปหมักไว้เป็นวัน2วันนะครับสูตรนี้นะครับเป็นการ ไล่เพลี้ยไล่แมลงนะครับไล่มดกำจัดมดนะครับมดนี่เป็นพาหะนะครับพาหะตัวดีเลยแหละในการที่จะขนเพลี้ยขน ย้ายเพลี้ยขึ้นต้นไม้ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฉีดกันเลย นี่ครับทุกคนนะก็สามารถฉีดพ่นได้ นะครับทั้งพริกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเหนือลมก่อน นะ แล้วก็ สามารถฉีดนะครับฉีดไล่ ได้ทั้งพริก แล้วก็พวกมะเขือต่างๆนะครับไล่ได้หมดเลยครับนะเป็น สูตรกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะครับที่เป็น ตัว ทำร้ายต้นไม้ของเรา นะครับ นะก็สามารถฉีดได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฉีดให้ทั่วๆนะครับ ตัว ยางมะละกอนะครับตัวยางมะละกอก็จะมี สารชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นตัวขับไล่พวกเพลี้ยนะครับ ฉีดใต้ใบมันด้วยนะครับฉีดใต้ใบด้วย นะครับอันนี้ผมก็เอามาฉีดตรงแปลงผัก แปลงมะเขือนะครับนี่ มะเขือฝักยาวก็กำลังออกนะครับฉีดได้หมดเลยนะครับทุกคนครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟจะได้ไม่มา รบกวนต้นไม้เรานะครับ นี่ต้นผักของเรา แล้วก็ฉีดไปเลยนะครับ เป็นวิธีการกำจัดเพลี้ยแล้วก็มดนะครับ สูตรแบบ ใช้ยางมะละกอ นะครับใช้ยางมะละกอ กับน้ำส้มสายชูนะครับกับน้ำส้มสายชู ก็มีเทคนิคดีๆนะครับมาบอกคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทดลองทำตามกันดูนะครับ นี่ครับต้นมะเขือ เราก็ฉีดไปเลย นะครับ ไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยอย่าลืมฉีดใต้ใบนะครับ ฉีดแหงนขึ้นฉีดใต้ใบ เพราะว่า พวก มดแมลงนะครับมันก็จะอยู่ใต้ใบส่วนมากนะครับ ตัวมดนะครับเป็นตัวพาหะนำ ตัวเพลี้ยนำเพลี้ยอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ฉีดไป ฉีดให้ทั่วๆ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้มานำเสนอ นะครับเทคนิคในการไล่เพลี้ยไล่ มดไล่แมลงนะครับโดยที่ ไม่ใช้สารเคมีนะครับโดยที่ไม่ใช้สารเคมีใช้ เป็นยางมะละกอนะครับเป็นยางมะละกอที่อยู่ในสวนในบ้านเรานี่แหละนะครับหาง่ายนะครับวัตถุดิบส่วนผสมนะครับมียางมะละกอแล้วก็มีตัวน้ำส้มสายชู นะครับแล้วก็มี เป็นทำปฏิกิริยาเป็นสารจับใบนะครับเป็นน้ำยาล้างจานชนิดใดยี่ห้อใดก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวอุปกรณ์เป็นฟอกกี้ นะครับตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นฟอกกี้ ขนาดใดก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้อยู่ประมาณ 1,500 มิลลิลิตรหรือว่า 1 ลิตรครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดนะครับมดนี่ตัวดีเลยอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับมดเป็นตัวพาหะ นำพา เชื้อ ต่างๆนานาเพลี้ยต่างๆนานาขึ้นต้นไม้เรานะครับทำให้ เกิดความเสียหายกับต้นไม้เรานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดฟรีครับทุกคนครับกดฟรีกดไปเถอะครับกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้มีเทคนิคดีๆแล้วก็จะได้นำเสนอคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอา ไว้เพียงเท่านี้ ครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย